ครับสวัสดีพี่น้อง ครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ทางช่องสมบัติดั้มซิ่งกันอีกคือเก่าเนาะพี่น้อง อ่ะมาเบิ่งเจ้า Sany เนาะครับ อ่า เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี ครับเป็นเครื่องสองร้อยสิบห้าแรงเนาะครับนี่ พี่น้อง รถ ใหญ่ๆอย่างสี่บ่ใครมีมาแถวบ้านเฮาเนาะ นี่สมบัติดั้มซิ่งก็มีโอกาสได้มาถ่ายทำให้พี่ให้น้อง ได้ติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีไปยัง โชเฟอร์นะครับ ทีมงานเนาะครับ เป็น เครื่อง มิตซูครับนี่ สำหรับเจ้า Sany เนาะครับ ข้อมูลก็ บ่แน่นปานใดพี่น้อง ผมก็ศึกษาอยู่ <laughs> ข้อมูลก็ อาจสิคลาดเคลื่อนไปแน่ก็ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ช่วยติดตามทางช่องสมบัติดั้มซิ่งกันได้เด้อครับอ่าสมบัติดั้มซิ่งกันสิหา คลิปใหม่ๆ ที่มาฝากพี่ฝากน้องได้เบิ่งได้รับชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มาพ้อกันกับเจ้า Sany เนาะครับ เป็นรถมาแต่เมืองจีนบ่ครับนี่แนมเมือง ประเทศจีน นะครับ ใบแท็กเท่าไรบุนี่ ผมก็ น่าจะ บ่เจ็ดสิบกับแปดสิบแล้วครับน่าจะอยู่ว่างนี่แหละที่แปดสิบ รูเลอร์ก็ที่ประมาณแปดโต แค่เลียสองเนาะครับ องจีน่าจะเป็นหนึ่งจุด หนึ่งชิวเนาะครับ จีใหญ่ครับ ยาวต่อบ่บ่เนี่ย ยาวต่อบ่ <laughs> เอาเลยครับ อันนี้โกบิโก้ครับพี่น้อง เอส เค สองร้อยนะครับ เป็นซูเปอร์เอ็กซ์นะครับเป็นเครื่องฮิโน่ครับ อันนี้เป็นเครื่อง เจ โอ เนาะพี่น้อง สำหรับเจ้าโกบิโก้นะครับ มาลอกคลองครับอยู่แถวแถวลาดเย้าครับ แถวหานบางไฟบ้านนาโพเฮานี่แหละครับ เพิ่นได้มาเฮ็ดฝายน้ำล้นให้พี่ให้น้องเฮา นะเป็นของกรมชลประทานบ่ครับ กรม นะครับ บ้านเฮาก็สิได้ คลอง น้ำใหม่เนาะครับแถวแถวบ้านนาโพเฮานี่ หาเบิ่งยากพี่น้องสำหรับรถรุ่นใหญ่จังซี่เนาะครับ อ่าหรือว่าเจ้ายักษ์เขียวนี่เนาะครับ เป็นซุปเปอร์เอ็กซ์นะครับ อ่า ไฟแท็กก็แปดสิบเนาะพี่น้องอ่า รูเลอร์น่าจะ น่าจะเก็ตโตเนาะครับ แค่เรียกับสี่สองนะครับ อ่ะ ข้อมูลที่คาดเคลื่อนอันใดบ่ถูกต้องก็ ขอโทษขออภัยพี่น้องไว้นำแน่นะครับ มาติดตามกันครับ สำหรับเจ้ายักษ์เขียวสองค่ายเนาะครับ อ่า ญี่ปุ่นกับจีนเนาะครับเจอกันมื้อนี้ ครับอยู่คนละฝากฟังเลยครับ เป็นโอกาส ดีครับ ที่ได้เห็นได้รับชมเนาะครับ โดนโดนสิมีมาให้เฮาเห็นเนาะพี่น้องสำหรับรถขุดรุ่นใหญ่ขนาดนี้เนาะ ได้ไปตักดินใส่รถดำเนาะพี่น้องเนาะ สามปุ้งกีนี่สิบ่เต็มรถดำพอดีบ่ ปุ้งกีใหญ่พี่น้องโอ้โห ทางพุ่นก็จะเป็น ซานี่ เกิดถือใจก็กดติดตามสมบัติดั้มซิ่งเด้อพี่น้องเออ ก็ได้เป็นกำลังใจให้สมบัติดั้มซิ่ง ได้ดูได้มันไปหาท้ายคลิป มาฝากพี่ฝากน้องกัน นะครับ โอ้มาใกล้แต่เป็นตาย่านแท้ <laughs> ปึ๊บปึ๊บ โอ้โหโอ้โหถอยก่อนพี่น้องถอยก่อนพี่น้อง ถ้าจะเบิ่งฟังพุ่นบ่เห็นฟังพี่ ถือค่อยๆก็คือจังถือแห้งๆนี่แหละพี่น้องนี่ <laughs> ไงปุ๊บเลย มานี่ได้เห็นสองคันเลย พี่น้อง เป็นเหตุงานคู่กันครับ ยืนคนละฟังแก้วเลยพี่น้อง อ่ะ อ่ะตามกันต่อครับ มันครับ สองค่าย มุมเขียวกับมุมเหลืองเนาะครับ อ่าถ้าเป็นมวยบ้านเฮาก็สิแม่นมุมน้ำเงินกับมุมแดงเนาะพี่น้อง อืม ครับ อืม อยู่ไกล สีเหลืองเหลือง ผมชนประธานเนาะครับเพิ่นเขียนไว้ใส่ ไอ้ห้องคนขับเนาะครับ สำหรับเจ้า SANY เนาะครับ เป็นรุ่น เอช วาย สองหนึ่งห้า ซี เนาะพี่น้อง เป็นเครื่องสองร้อยสิบห้าแรงครับ สำหรับเจ้า SANY แต่ว่าเจ้า KoBELCO ของเขานี่เป็น สองร้อยครับ เป็น Super X นะครับ หลอกคล้องครับนี่ คล้องน้ำเนาะครับ อยู่คนละฝั่งเลยพี่น้อง สำหรับคนมัก รถขุดเนาะครับ เป็นตะขับมวนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้น่าจะเป็นสั้นแรกเนาะครับเพิ่นขุดอยู่เดี๋ยวนี้ลอกอยู่เดี๋ยวนี้เป็นน่าจะเป็นสั้นแรกเนาะครับ ถ้าเป็นสั้นสองก็สิพุ่นละครับเลิกๆลงไปเพิ่นอาจจะก็สิจกให้เลิกก็นี่เนาะครับอาจจะเป็นจกรอบสองสองสั้นเนาะครับ อันนี้เพิ่นลอกหน้าแรกอยู่เนาะพี่น้อง เป็นภาพที่น่าเบิ่งครับ มันงัวบ้านเฮากับงัวงามคูล่ะครับ ก็บ่เว้าหลายดอกพี่น้อง นะครับเว้าบ่เก่งปานใด อ่ะ ถ่ายเก่งอย่างเดียวครับ แต่ว่าภาคบ่บ่เก่งปานใดพี่น้อง อ่า สีเหลืองๆแบบนี้เนาะบ้านเฮาส่วนมากสิเป็น พ่อแต่ของโคมัสุเนาะพี่น้อง สีเหลืองๆนี่ แต่ว่านี่เป็นซานี่เนาะครับ ที่แรกผมว่าเป็นสั้นนี่เนาะครับแต่แท้เป็นซานี่ครับซานี่ เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี นะครับเป็นเครื่องมิตซูครับ สองร้อยสิบห้าแรงนะครับ เป็น ของเมืองจีนครับ อันค่ายนี่เป็นของญี่ปุ่นเนาะพี่น้อง เป็นโคบิโก้ ซูเปอร์เอ็ก เอช เค สองร้อย โอ้อยากได้เด้พี่น้องเนาะ มีหน้าสิบธงก็คือสิซื้อขายแล้วซื้อของเพิ่นบ่ได้ดอกคือคันใหญ่คัก ราคาก็สิอยู่ประมาณสี่แสนหรือห้าแสนเนาะพี่น้องนี่ เจ้ายักษ์เขียวนี่ อันซื้อใหม่ๆเนาะครับ เดี๋ยวนี้ก็เป็นมีรุ่นออกใหม่มาเรื่อยเนาะครับตัวนี้เป็นรุ่นแปดเนาะครับนี่ ตัวนี้มีฮอดรุ่นสิบแล้วพี่น้อง อ่า เป็นซูเปอร์ เอส เอ็ม แล้วเนาะครับ เอส เค สองร้อย มีสองร้อยสิบนะครับ สองร้อยสิบ แอล ซี นะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็น ซูเปอร์ X ครับ อ่ารุ่นแปดครับนี่ตัวนี้ ก็